เจ้าชายผู้หนึ่งกล้าเสียสละทั้งบัลลังก์ภรรยาและแม้แต่เลือดเนื้อของตน เพียงเพื่อตอบสนองต่อผู้ที่มายื่นมือขอ นี่มิใช่เพียงความกรุณา แต่มันคือโศกนาฏกรรมสูงสุดแห่งการให้จนหมดสิ้น การเสียสละเช่นนี้ คือบุญญาธิการอันยิ่งใหญ่ หรือคือบาปที่ไม่อาจให้อภัย ท้องฟ้าแห่งดาวดุสิตเงียบงัน ดุจผนังกระจกใสไร้เงาเทพใดทิ้งร่องรอย เบื้องบนสูงสุดนั้น เทพธิดาพุสติ พระมเหสีแห่งท้าวสักกะ ยืนรอเสียงกลองแห่งกรรมที่ดังสะท้อน บอกว่าถึงเวลาต้องละทิ้งสวรรค์ ลงมาเกิดใหม่ในโลกมนุษย์ก่อนจากไป ท้าวสักกะประทานพร10ประการ ทุกผลคือรอยประทับแห่งโชคชะตา ดวงตาดำใสประดุจลูกแก้วกวาง รูปร่างไม่โรยรา เส้นผมไม่งอ วงออกไม่หย่อนคล้อย ผิวกายอ่อนนุ่มดังแผ่ไหม ชื่อเสียงไม่สูญหายข้ามภพชาติ และเหนือสิ่งอื่นใด บุตรในครามจะถือกำเนิด พร้อมสืบสานความใฝ่ปรารถนาแห่งการให้ ดุจสายเลือดที่หลั่งไหลไม่สิ้นสุด ผู้สติลงสู่มนุษย์โลก อุบัติเป็นธิดาแห่งแคว้นมัทธะ และอภิเษกกับพระเจ้าสัญชัย กษัตรีนครศรีพี การสมรสระหว่างมเหสีแห่งสวรรค์ กับกษัตริแห่งโลกมนุษย์ เปิดบทใหม่ให้กับชะตากรรม เวลาล่วง10 เดือน ท้องของนางยังคงราบเรียบ ไม่บวมพองดุจหญิงมีครามทั่วไป ผู้คนซุบซิบว่านางถูกภูตผีเข้าสิง แท้จริงแล้วนั่นคือรอยประทับจากสวรรค์ วันที่คลอดมาถึง หาใช่ภายในวังทองคำ แต่เป็นกลางตลาดคึกคัก เสียงร้องแรกของทารกดังปนกับเสียงขายของ เสียงหัวเราะและเสียงเหรียญกระทบกัน เขาถูกตั้งชื่อว่าเวสสันดร บุตรแห่งตลาด ทารกที่เกิดท่ามกลางชีพจรของผู้คน ในวันเดียวกันนั้น ช้างเผือกบริสุทธิ์ก็ถือกำเนิดในโรงช้างหลวง เป็นลางบอกว่าชะตาของเจ้าชาย และช้างเผือกจะผูกพันกัน ดุจสองสายถาไหลรวมสู่มหาสมุทรเดียว เวสสันดรเติบโตท่ามกลางกำแพงสูงตระหง่านแห่งสีพี แต่หัวใจของเขามิได้ถูกขังไว้ในนั้นเลย ตั้งแต่ยังเยาว์วัย มือเล็กๆของเขาเรียนรู้เพียงสิ่งดี เยา คือการยื่นออกไปมากกว่าการกำแน่น เมื่อข้าราชบริพารนำของเล่นทองคำมาให้ เด็กน้อยมิได้ยึดไว้ แต่กลับมอบให้แก่เด็กเร่ร่อนที่ยืนหิวโหยหน้าประตูเมือง เมื่อคนชราก้าวสั่นคลอนเข้ามาขออาหาร เวสสันดรยอมสละมือของตน วางลงบนฝ่ามือสั่นไหวของชายชรา โดยไม่รู้จักคำว่าเสียดาย ผู้คนในวังพากันส่ายหัว เรียกเขาว่าเด็กโง่ผู้ไม่รู้จักเก็บรักษา แต่ประชาชนภายนอกกลับซุบซิบกันว่า เด็กคนนี้เกิดมาเพื่อให้ทานมิใช่เพื่อสะสมทรัพย์สมบัติ หลายวันเวสสันดรนั่งมองนกกระจอกโฉบลงจิกข้าว เขายิ้มเมื่อเห็นปากน้อยๆของพวกมันเต็มอิ่ม สำหรับเขา ความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่ตนถือครอง แต่มันอยู่ในลมหายใจโล่งอกของผู้อื่น กาลเวลาหมุนเวียน เวสสันดรกลายเป็นหนุ่มรูปงาม รูปร่างสูงตรงราวต้นไผ่ เคียงข้างเขาคือช้างเผือก ปัจจนา สัตว์ศักดิสิทธิ์ที่เกิดในวันเดียวกัน มันเติบใหญ่ดุจแสงจันทร์เรืองรองกลางแผ่นดิน งามสง่าและเปี่ยมอำนาจ ผู้คนเชื่อว่า หากที่ใดมีช้างเผือกปัจจนาที่นั่นฝนฟ้าจะชุ่มช่ำ เกษตรกรแห่งสีพีจารึกชื่อมันลงในคำอธิษฐานข้าวกล้า และจารึกชื่อเวสสันดรลงในคำอธิษฐานแห่งความสงบสุข เมื่อถึงวัยหนุ่ม เวสสันดรอภิเษกกับนางมัทรี นางไม่มีพิธีหรูหรามาห่อหุ้ม แต่ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์และอ่อนโยน สายตาใต้แสงจันทร์เพียงหนึ่งครั้ง ก็กลายเป็นพันธสัญญาอันมั่นคง ไม่นานทั้งคู่ให้กำเนิดบุตรสองคน ชายชื่อฌาลี หญิงชื่อกันหา เสียงหัวเราะของเด็กน้อยก้องไปทั่ววังหลวง แต่เวสสันดรไม่เคยละทิ้งธรรมชาติเดิม เขายังคงให้ทานไม่หยุดหย่อน ทั้งทรัพย์สินแก้วแหวนช้างม้ารถศึก ล้วนแจกจ่ายแก่ผู้ยากไร้ ข่าวเล่าลือแพร่ไปไกล มีผู้ยกย่องว่าเขาคือร่างอวตารแห่งทานบารมี แต่ก็มีผู้เยาะหยันว่า วันหนึ่งเขาคงมอบแม้กระทั่งบัลลังก์และเลือดเนื้อของตน ในสายตาของเวสสันดร ไม่มีสิ่งใดควรค่าแก่การเก็บรักษา มากกว่าความเมตตาแอน อุกเช้าเมื่อเห็นหยาดน้ำค้างหล่นสู่พื้นเขามักคิดว่าแม้น้ำค้างยังยอมปล่อยตัวเองลงมาเพื่อให้หญ้าเขียวชอุ่ม เหตุใดเราจะไม่ยอมเสียสละบ้างเล่า ในยุคสมัยนั้นสีพีอุดมสมบูรณ์เหลือล้นลมพัดกลิ่นข้าวใหม่อบอวนไปทั่วทุ่งนา กำแพงเมืองสะท้อนแสงแดดราวทองคำกลางลานหลวง ช้างเผือกปัจจนาคยืนตระหง่านผิวขาวสว่างดังแสงจันทร์รินรดโลกทุกก้าวที่มันเดินประชาชนถือว่าเป็นลางแห่งความอุดมเวสสันดรมักเข้ามาใกล้ วางฝ่ามือลงบนหน้าผากช้างเขาสัมผัสได้ถึงจังหวะของสายฝนที่ไหลอยู่ในเส้นเลือดของสัตว์ศักดิสิทธิ์ตนนี้ ราวกับท้องฟ้าได้ฝากน้ำทิพย์ไว้ในร่างมันข่าวเรื่องช้างเผือกแพร่กระจายไปทั่วไกลออกไปยังดินแดนกาลิงคราชที่นั่นดินแตกระแหงแม่น้ำเหือดแห้งชาวเมืองเงยหน้าขอฝนจนริมฝีปากแตกกษัตริย์กาลิงคราชได้ยินว่าหากมีช้างปัจจนาประทับอยู่ฝนฟ้าจะกลับมาดังนั้นเขาส่งราชทูตพราหมณ์8 คน เดินทางข้ามภูเขาแม่น้ำและพายุแบกรับความหวังของประชาชนทั้งเมืองเพื่อมาขอช้างเผือกแห่งสีพีวันที่พวกเขาก้าวเข้าสู่ท้องพระโรงทั้งราชสำนักนิ่งเงียบ ทุกสายตาหันไปที่เวสสันดรทูตทั้ง8ไม่ร้องขอทองคำหรือทรัพย์สินพวกเขากราบลงต่อหน้าขอเพียงช้างปัจจนาเสียงลมหายใจประชาชนในวังแทบหยุดลง ไม่มีใครเชื่อว่าเวสสันดรจะยอมสละสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้แต่เขากลับเดินลงบันไดอย่างสงบนิ่งสายตาลึกดั่งผืนน้ำไม่กระเพื่อมเขาไม่ถามเหตุผลไม่แม้แต่ลังเล เพียงถอดสายบังเหียนจากคอช้างวางลงบนมือพราหมณ์เสียงโลหะกระทบพื้นหินกองกังวานเย็นเยียบปัจจนาคะส่งเสียงกึกก้องก่อนก้าวตามคณะทูตเงาสีขาวค่อยๆเลือนหายไปในฝุ่นแดงของเส้นทางไกลทันทีนั้นสีผีสะเทือนเสียงโห่ร้องดังขึ้นทั้งเมืองชาวบ้านไม่เห็นการให้ทานพวกเขาเห็นเพียงการทรยศที่ยกวิญญาณของแผ่นดินให้แก่คนอื่นเพลิงโกรธลุกโชน คำสาปแช่งกระจายจากตลาดถึงวังหลวงความสรัตถักลายเป็นความเกลียดชังพระเจ้าสัญชัยบิดาของเวสสันดร นั่งเงียบงันในท้องพระโรงหัวใจถูกฉีกขาดระหว่างหน้าที่แห่งกษัตริย์กับความรักต่อบุตรชาย ในที่สุดปากกาก็ขีดลงบนกระดาษ ประกาศคำสั่งโทษเนรเทศ ไม่มีการไต่สวน ไม่มีเสียงกลองศึก มีเพียงประโยคสั้นเย็นเยียบ เวสสันดรพร้อมภรรยาและลูกสองคน ต้องออกจากสีพีทันที คืนนั้นเมืองมืดมิดราวถูกกลืนแสงจันทร์ ช้างแห่งฝนหายไปแล้ว และบัดนี้เจ้าชายแห่งฝนก็ถูกขับไล่ รุ่งอรุณก่อนก้าวพ้นกำแพงเมือง เวสสันดรเลือกเปลี่ยนการลาจาก ให้กลายเป็นพิธีครั้งสุดท้าย พิธีนั้นมีนามว่าสัตตสตมมหาทาน การถวายทานครั้งใหญ่ยิ่ง แจกจ่ายทรัพย์สิน700ในแต่ละประเภท ลานกว้างทางตะวันออกของสีพี คลาคล่ำด้วยผู้คนราวสายน้ำทะลัก เสียงซุบซิบทั้งโกรธเกรี้ยวทั้งสงสาร บนแท่นหิน ขบวนช้าง ม้า รถศึก วัว และคนรับใช้ ถูกจัดเรียงเป็นแถวเรียบร้อย 700 เชือกช้าง 700 ม้าศึก 700 รถศึก 700 ทาสชายหญิง และวัวนมอีกนับไม่ถ้วน ทั้งหมดถูกเวสสันดรยกให้ แก่คนยากไร้ แก่คนอนาถา แก่ผู้เดินเข้ามาขอ มือของเจ้าชายแตะลงบนแต่ละสิ่ง ก่อนส่งมอบออกไป ไม่มีความลังเล ไม่มีแววเสียดาย เสียงในฝูงชนดังก้อง บางคนร้องไห้ด้วยความเลื่อมใส บางคนสาปแช่งด้วยความโกรธเกลียด แต่ไม่มีใครปฏิเสธได้เลยว่า ยังไม่เคยมีเจ้าชายองค์ใด กล้าสละทุกสิ่งเช่นนี้ เมื่อพิธีจบ ลานกว้างกลายเป็นความว่างเปล่า เหลือเพียงเกวียนไม้เก่าๆ เทียมด้วยละมั่งสองตัวผอมบาง บนเกวียนนั้นมัทรีกอดลูกทั้งสองไว้แน่น น้ำตาคลอเบ้า เวสสันดรจับสายบังเหียน หันหลังให้กับเมือง ไม่หันกลับไปแม้สักครั้งเดียว เสียงกลองจากพระราชวังกองขึ้น ประตูเมืองเปิดแล้วปิดลงทันที เสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงไม้กระทบ แต่คือเสียงตัดขาดระหว่างเจ้าชายกับมาตุภูมิ พวกเขาเคลื่อนผ่านทุ่งนา ที่ครั้งหนึ่งเคยเขียวชอุ่มด้วยฝนจากบุญทาน ชาวนามองตาม บางคนมิ่นเฉย บางคนยกมือไหว้เงียบๆ ขบวนเกวียนเล็กน้อย กลืนหายไปในสีเขียวเข้มของป่าลึก เส้นทางสู่เหมพาน แผ่นดินแห่งริอสีสัตว์ร้ายและเทพารักษ์ได้เปิดออกตรงหน้า คืนนั้นครอบครัวหยุดพักริมป่า มัทรีก่อไฟเล็กๆแสงสว่างไหวสะท้อนใบหน้าสี่ชีวิตไม่มีราชสำนักไม่มีความโอ้อามีเพียงเสียงลมพัดและกลิ่นดินชื้น เวสสันดรมองไปยังภรรยาและลูกรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะโหดร้ายกว่านี้อีกหลายเท่าแต่ไฟแห่งปณิธานยังไม่ดับไฟที่สัญญาว่าจะให้ทานทุกสิ่งแม้กระทั่งเลือดเนื้อ หิมพานต์เปิดออกดุจโลกอีกฟากหนึ่ง ภูเขาสลับซับซ้อนสูงชันป่าลึกมืดครึ้มเสียงสัตว์คำรามสะท้อนหมอกหนาทึบปกคลุมราวม่านลึกลับท่ามกลางความอันตรายนั้นครอบครัวเวสสันดรพบกระท่อมไม้ไผ่เล็กๆตั้งอยู่ใต้เชิงเขา ใกล้ลำธารใสเย็นนับแต่นั้นพวกเขาใช้ชีวิตด้วยผลไม้ป่ารากไม้และน้ำจากลำธารมัทรีออกหาอาหารจับสัตว์เล็กด้วยกับดักลูกทั้งสองวิ่งเล่นท่ามกลางเงาไม้หัวเราะไร้เดียงสาราวกับไม่รู้จักโศกนาฏกรรมที่รุมเร้าพ่อแม่ ยามเย็นเวสสันดรนั่งสงบนิ่งหน้ากระท่อมสายตาหม่อมองลึกไกลเหมือนกำลังค้นหาความหมายที่อยู่เหนือการสูญเสียทั้งหมดแต่ความสงบในป่าไม่เคยเป็นนิรันดรไกลออกไปในแผ่นดินกาลิงคราชมีชายชราผู้หนึ่งชื่อว่าชูชกเขาเป็นยาจกหลังค่อมหน้าตาอัปลักษณ์ท้องป๋องผิวเหี่ยวย่นเส้นผมกระเซาะกระเซิงผู้คนทั้งเมืองรังเกียจเด็กๆขวางหินไล่ไปทว่าเขายังเอาตัวรอดด้วยความเจ้าเล่ห์และความตะกละไม่สิ้นสุดวันหนึ่งโชคชะตานำพาเขาไปยังบ้านพราหมณ์ยากจนผู้ติดหนี้เจ้าของบ้านไร้หนทางชำระหนี้จึงยกลูกสาวแสนงามนามว่าอมิตดาให้เป็นภรรยาของชูชกแทนการแต่งงานระหว่างชายชราน่าเกลียดกับหญิงสาวอ่อนวัยทำให้ทั้งหมู่บ้านหัวเราะเยาะแต่ด้วยความกตัญญู อมิตดายังคงอยู่ดูแลและรับใช้สามี นับแต่นั้นชีวิตของชูชกเปลี่ยนไปเขามีหญิงงามข้างกายและควา มัทเยอทะยานใหม่ก็ลุกโชนเมื่อเขาได้ยินเรื่องเวสสันดรเจ้าชายผู้ให้ทุกสิ่งโดยไม่ปฏิเสธความคิดอันบิดเบี้ยวก็ก่อตัวหากเขาขอลูกทั้งสองของเวสสันดรเขาจะได้ทาสรับใช้ตลอดชีวิตและกลับไปยืนผงาต่อหน้าหมู่บ้านที่เคยดูแคลนดวงตาของชูชกส่องประกายด้วยความโลภเขาจึงออกเดินทางหลากสังขารที่สั่นคลอนพเนจรผ่านป่าเขากินเพียงเศษอาหารที่ขอได้ระหว่างทางกลางคืนเขานอนใต้โคนไม้ ท้องร้องโคกครากแต่ไฟแห่งความอยากได้ยังคงสว่างใส นำทางผ่านทุกอุปสรรคขณะเดียวกันที่หิมพานต์เวสสันดรยิ่งขัดเกลาตนเขานั่งสมาธิวันแล้ววันเล่าพยายามสละความยึดมั่นในโลกีมัทรีมองสามีด้วยทั้งชื่นชมและเจ็บปวดเพราะนางรู้ดีว่าหนทางแห่งเมตตานี้ยังคงจะเรียกร้องสิ่งที่เกินกว่าชีวิตหมอกหนาปกคลุมป่าเสียงลมคร่ำครวญราวการพยากรณ์ลางร้ายและแล้วเงาร่างชูชกก็ปรากฏท่ามกลางแมกไม้สอมสอหิวโหยแต่แววตาแหลมคมเปี่ยมด้วยความตะกละ การเผชิญหน้าระหว่าง ผู้ขอที่ไม่รู้จักอาย และผู้ให้ที่ไม่รู้จักหยุดใกล้จะเริ่มต้นและมันจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเวสสันดรรุ่งอรุณในหิมพานต์พื้นดินยังชุ่มด้วยหยาดน้ำค้างมัทรีออกไปหาผลไม้ตามวิถีประจำวันสองพี่น้องชาลีและกันหานั่งเล่นริมลำธารเสียงหัวเราะสะท้อนกองหุบเขาแต่แล้วเสียงไม้เท้ากระทบพื้นดังใกล้เข้ามาชูชกปรากฏกายซอมซ่อเหน็ดเหนื่อยดวงตาวาววับด้วยความโลภเวสสันดรลุกขึ้นยืนต้อนรับด้วยใจสงบนิ่งดุจจะขาดการล่วงหน้าชูชกประนมมือแต่สิ่งที่เขาขอมิใช่อาหารหรือที่พักเขาขอลูกทั้งสองเลือดเนื้อสุดท้ายที่เหลืออยู่ของเวสสันดรคำพูดนั้นก้องกังวานท่ามกลางสายลมเช้าเหมือนคมดาบฟันลึกลงกลางหัวใจ เวสสันดรเงียบงันสายตาเหลือบมองลูกน้อยชาลียิ้มไร้เดียงสาไม่เข้าใจกันหากลับกำชายเสื้อพ่อแน่นความหวาดกลัวสะท้อนในดวงตา ในห้วงใจเวสสันดรเสียงปณิธานเก่าด่างงก้องไม่ปฏิเสธใครก็ตามที่มาขอเขาหลับตาหายใจลึกน้ำตาเอ่อรินที่หางตาแล้วค่อยๆพยักหน้าช้าๆเสียงร้องไห้ปานขาดใจดังขึ้นทันที ชาลีอ้อนวอนกันหากรีดร้องเรียกแม่แต่มัทรีอยู่ลึกในป่าไม่รู้ชะตากรรมลูกเลยเวสสันดรทะลุกายลงกับพื้นประนมมือพนมขึ้นฟ้าสวดในใจว่าขอให้การสละครั้งนี้เป็นสะพานนำไปสู่การตรัสรู้เป็นที่พึ่งแก่โลกทั้งหลายชูชกยิ้มร่าหยิบเถาวัลย์มามัดมือเด็กทั้งสองดึงลากออกไปเหมือนเฉลยสัตว์เสียงร้องสะท้อนก้องไปทั่วพงไพร เวสสันดรนั่งแน่นิ่ง มือบีบพื้นดินจนเลือดซึม ไหลสั่นสะท้านแต่ไม่ลุกตาม เพราะเขารู้ดีว่านี่คือบททดสอบสูงสุดของคำสัตย์ที่ให้ไว้กับตนเอง ท้องฟ้ามืดครึ้ม เมฆาดำปกคลุม ลมหวีดหวิวราวคำกลเกลี้ยวของธรรมชาติ สายน้ำลำธารปั่นป่วนเป็นฟองขาว ใบไม้ร่วงกราวราวฝน และตรงกลางโกลาหลนั้น ภาพของพ่อผู้ยอมสละลูกแท้ๆ กลายเป็นบาดแผลนิรันดรในความทรงจำมนุษย์ ยามบ่ายแสงอาทิตย์แดงฉานเหมือนเลือด มัทรีกลับจากป่าอุ้มตะกร้าเต็มผลไม้ หัวใจเบิกบานคิดถึงเสียงหัวเราะของลูกๆ แต่เมื่อก้าวเข้าเรือนเล็ก ความเงียบว่างเปล่าพุ่งแทงหัวใจทันที ไม่มีเสียงวิ่งไม่มีเสียงหัวเราะ เพียงเวสสันดรคุกเข่ากำดินแน่นน้ำตานองหน้า ตะกร้าร่วงผลไม้กระจัดกระจาย มัทรีกรีดร้องโผเข้าเขยาร่างสามี แต่เวสสันดรยังคงเงียบดวงตาหม่นมืด เพียงเท่านั้นหญิงแม่ก็รู้ทันที ว่าลูกทั้งสองถูกพรากไปแล้ว เธอร้องไห้โหยหวน วิ่งพล่านเข้าในป่า เรียกชื่อฌาลีและกันหา เสียงสะท้อนก้องหุบเขา ไม่มีคำตอบมีแต่เสียงลมและสัตว์กลางคืน คืนนั้นมัทรีนั่งทะลุดร่ำไห้จนหมดแรง เสียงสะอื้นปนเสียงนกฮูกดังวังเวง เวสสันดรนั่งข้างหลัง สายตาแข็งกร้าวมองท้องฟ้า ทูลวอนเทพสวรรค์ให้เป็นพยาน แต่ฟ้าก็เงียบงัน ปล่อยให้มนุษย์จมอยู่ในนรกของความรักที่ถูกฉีกถึง ชูชกพาเด็กสองคนเดินโซซัดโซเซ เชือกบาดมือเลือดไหล แต่เขายังลากไป สุดเท้า อายหลงทางจนมาถึงเมืองสีพี ชาวเมืองตะลึงทันทีที่เห็น เด็กที่ถูกทร้อยคือหลานของกษัตริย์ ข่าวลือกระจายไปทั่วราชสำนัก พระเจ้าสัญชัยเห็นหลานรักถูกจูงดั่งทาส หัวใจแตกสลายแต่เลือกไถ่ตัว มอบทองคำทาสช้างม้ามากมายมหาศาล ชูชกกลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน ในงานเลี้ยงใหญ่ เขาตะกละกลืนอาหารไม่หยุด กินกินกิน จนท้องแตก เลือดและอาหารทะลัก สิ้นชีวิตท่ามกลางกองอาหารของตนเอง จบชีวิตด้วยความโลภของตนเอง เด็กทั้งสองได้รับอิสรภาพ วิ่งเข้ากอดปู่ น้ำตาเอ่อไม่หยุด ไม่นานขบวนหลวงนำเด็กกลับหาพ่อแม่ เมื่อมัทรีเห็นลูกเธอล้มลงร้องไห้ โอบกอดทั้งสองแน่น เสียงร้องสะท้อนทั้งหิมพานต์ เวสสันดรค่อยๆก้าวเข้าไป มือสั่นแตะใบหน้าลูก ความรักที่ขาดหายกลับเชื่อมอีกครั้ง พระเจ้าสัญชัยก้มลงต่อหน้าลูกชาย น้ำตาไหลสารภาพผิดที่เคยขับไล่จนเกิดโศกนาฏกรรมนี้ แล้วทั้งหมดก็พากันกลับเมือง ชาวเมืองต้อนรับด้วยเสียงโห่ร้อง คราวนี้ไม่ใช่ความเกลียดแต่เป็นความสรถา เวสสันดรกลับขึ้นครองราชย์แต่ใจของเขาไม่ใช่ของตนเองอีกต่อไป ชื่อเสียงของเขากลายเป็นตำนาน ผู้ที่ให้ทุกสิ่งแม้แต่สิ่งรักที่สุด ผู้คนเล่าขานว่า หลายชาติภพต่อมา เวสสันดรได้บังเกิดเป็นพระพุทธเจ้า และทุกน้ำตาทุกการสละกลายเป็นเส้นทางสู่การตรัสรู้ เรื่องราวของพระเวสสันดรจบลง ไม่ใช่ด้วยความตาย แต่ด้วยการฟื้นคืน เป็นบทเรียนว่า การให้ที่แท้จริงอาจฉีกหัวใจ แต่ก็สร้างแสงสว่างนิรันดรให้มนุษย์